สวัสดีมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณรวมการอัปเกรดคลาสอันทรงพลัง ให้ใช้เวลาในการรับรู้ถึงผลกระทบต่อชีวิตที่เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่ธุรกิจตามปกติ โลกกำลังเผชิญกับการรีเซ็ตระดับโลกในระดับการดำรงอยู่ของอีเทอร์ คล้ายกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ ระบบปฏิบัติการใหม่กำลังจะออนไลน์ เครือข่ายประสาทอีเทอร์ของมนุษย์กำลังประมวลผลรหัสใหม่ ข้อมูลใหม่ ปัญญาใหม่ มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมาก จิตใจของมนุษย์เริ่มตระหนักถึงการอัปเกรดโปรแกรม จิตใจตระหนักดีว่าอยู่ภายใต้การสร้างใหม่ เป็นการปรับสภาพร่างกาย จิตใจ แบบโฮโลแกรม อย่างค่อยเป็นค่อยไป พยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ร่างกายสมดุล และอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าที่ท้องของคุณ พลังงานใหม่กำลังทำงาน ผ่านระบบชีวภาพทั้งหมดของคุณ ร่ายรำ จักรวาลมีชีวิต ในวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีพฤษภ จนถึง 25 พฤษภาคม 2024 ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเคราะห์แห่งการขยายตัว การเติบโต โชค ความอุดมสมบูรณ์ในราศีพฤษภ เสริมเรื่องความสะดวกสบาย ความมั่นคง การเงิน ทรัพยากร คุณค่าทางโลก วิถีชีวิตเดิมกำลังเปลี่ยนไป มองลึกลงไปถึงรูปแบบและความเชื่อของคุณ เกี่ยวกับเงิน ความยั่งยืน การเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์สากล ดาวพฤหัสในพฤษภ ช่วยเพิ่มความสามารถในการรักษา และเติบโต ไปสู่การได้รับการสนับสนุนตามธรรมชาติ เมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่พฤษภ 0 องศา ใน 17 พฤษภาคม มันจะก่อตัวเป็นจตุรมุขกับดาวพลูโต 0 องศา ราศีกุม ดาวพลูโตเผยเงา ที่ซ่อนอยู่รอบๆ พลูโตกำลังสอง ดาวพฤหัสในราศีพฤษภ ตั้งคำถามถึงค่านิยม ความเชื่อ และมุมมองโดยธรรมชาติ คุณมีชีวิตอยู่จากความจริงของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ หรือแรงกระตุ้นของมนุษย์ ที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา คุณค่าที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณอยู่ในกระแสควอนตัมแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือไม่ ทุกอย่างถูกเขย่าและปั่นป่วน ในขณะที่จิตใจของมนุษย์สลายไป แสงกาแล็กซี่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของคุณ ส่องสว่าง สิ่งที่ไม่ให้บริการคุณอีกต่อไป ในระหว่างเกตเวย์อุปราคา คุณประสบกับการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์อันทรงพลัง ไปสู่พลังงานใหม่ เป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ที่จะมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ถูกแทนที่ ด้วยยุคใหม่ กระบวนทัศน์ใหม่ วิถีชีวิตใหม่ ที่มีสติสัมปชัญญะ วงล้อจักรวาลกำลังจะหมุนอีกครั้ง กำแพงอักษรอียิปต์โบราณ ที่วิหารเอ็ดฟู หลายพันปีก่อน เทพผู้สร้างได้เดินบนโลก 12 12 รูทเลต ร่วมกับ เหล่าเทวทูตผู้พิทักษ์ เพื่อแสดงต้นแบบมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์ใหม่ ที่วิหารฮอรัสในเอดฟู ประเทศอียิปต์ บันทึกเกี่ยวกับจักรวาลวิทยา ได้รับการอธิบายว่า มาจากบรรพบุรุษของพระเจ้า กำแพงแห่งอักษรอียิปต์โบราณ หมายถึง หนังสือของปราชญ์โบราณที่กล่าวถึงทอส และต้นกำเนิดในตำนาน ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของโดเมนศักดิ์สิทธิ์ มีอีกมากมายซ่อนอยู่ในสายตา เรียกร้องให้เราไขกุญแจ สู่ต้นกำเนิดโบราณ มนุษย์แชปแท็บบี้ ที่ถูกจ้องนั้น เป็นสนามแสงมอร์ฟิกผลึก 12 เส้นตอบสนองต่อความรู้สึกตัว ขณะเคลื่อนไหว แรงผลักดันของความคิดทางพันธุกรรม คือการหลั่งไหลของแผนที่ ความฉลาดของพระเจ้าผ่านจิตใจที่ไร้กาลเวลา และถ่ายทอดเป็นลำดับรหัสคำสั่ง ผ่านร่างกายไฟฟ้า เครือข่ายจิตสำนึกที่เชื่อมต่อกัน ไหลผ่านจิตใจไปสู่การปรากฏตัวของมนุษย์ โดยเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและสสาร สติสัมปชัญญะก็ปรากฏ มนุษย์ศักดิ์สิทธิ์แชปแฮปปี้ได้รับการออกแบบตามภาพลักษณ์ของที่มาผู้สร้าง โดยเป็นสักขีพยานในการสะท้อนภาพโฮโลแกรม ที่ปรากฏขึ้นจากแรงบันดาลใจที่มีสติสัมปชัญญะ ประตูโบราณแชปแท็บบี้เปิดให้บริการแล้ว พลังงานบริสุทธิ์ของกาแล็กซี่กำลังหลั่งไหลจากประตูสู่ระนาบโลก คุณสามารถเข้าถึงจิตสำนึกแห่งแสงสว่าง จากอารยธรรมดั้งเดิมที่จ้องมองได้ ถึงเวลาแล้วที่จะจุดชนวนรหัสพระเจ้าที่แฝงอยู่ภายในพันธุศาสตร์มนุษย์ที่หลับไหล มันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของคุณ ปลุกพลังวิเศษของคุณ คุณรู้สึกได้ถึงความเบาบางของการมีชีวิต แก่นแท้ดั้งเดิม ธรรมชาติ และความไร้เดียงสาของคุณ ที่หวนกลับมาหรือไม่ คุณรู้สึกได้ถึงความสมบูรณ์ของการอยู่ที่บ้านอย่างเต็มที่ ภายในหัวใจ และตัวตนที่แท้จริงของคุณ รู้สึกสมบูรณ์และสมบูรณ์ และอยู่ในสถานะของการรักตัวเองอย่างสมบูรณ์ภายในหรือไม่ คุณรู้สึกไหม ว่าทุกอย่างกำลังประสานกัน จากส่วนลึกภายในของคุณ ในขณะที่คุณมองเห็นภาพลวงตาไปเรื่อยๆ คุณจะละลายพวกมัน ในขณะที่คุณเชื่อในสิ่งที่ คุณสายตาภายใน ความรู้ภายใน การพยากรณ์ ภูมิปัญญา และสัญชาตญาณ ว่าสิ่งที่คุณรับรู้และเห็น จากส่วนลึกภายในตัวคุณ คือสิ่งที่เป็นจริง และที่เหลือคือภาพลวงตา ที่ทุกอย่างกลับตาลปัตรที่นี่ บ้าไปแล้ว เมื่อเราเชื่อและแบ่งปันกับผู้อื่น สิ่งที่เรารับรู้ผ่านของประทาน และความสามารถการรับรู้ นอกประสาทสัมผัส วิสัยทัศน์ของเรา และประสบการณ์หลายมิติ เรายังเปิดใช้งาน รหัส กุญแจ และอนาคตโบราณเหล่านี้ เพื่อจดจำว่าเราเป็นใครอย่างแท้จริง และมีความสามารถในฐานะมนุษย์เทวทูตภายใน คนอื่นๆ ขณะที่คุณรักตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งหมด ไม่ละทิ้ง เก็บกด ปฏิเสธ เยาะเย้ย หรือตัดสินส่วนใดๆในตัวคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเวทมนต์และอวกาศของคุณ นั่นคือ เมื่อเวทมนต์ที่แท้จริง และพลังพิเศษทั้งหมดของคุณ ตื่นขึ้น อย่างเต็มที่ทันที แต่คุณต้องเชื่อในเวทมนต์ และพลังที่แท้จริงที่คุณมีอยู่ เพื่อจุดไฟให้กับตัวตนหลากมิติอย่างเต็มที่ ตัวตนอวตารแห่งเพชรชั่วนิรันดร์ของคุณ ออนไลน์ เต็มรูปแบบแล้วตอนนี้ คุณอยู่ที่นี่แล้ว รวมเข้ากับเวอร์ชันหลากมิติของคุณ ที่มีอยู่แล้ว และเสมอขึ้นไป มันเป็นสถานะของจิตสำนึก ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเวลาเชิงเส้น ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแมทริกซ์ลวงตา ให้ควอนตัมผสานกับสิ่งนั้น โดยที่คุณได้รับการขึ้นสู่สวรรค์ และอาศัยอยู่บนแผ่นดินสวรรค์แห่งใหม่แล้ว สงครามภายในและจิตสำนึกเดียวสิ้นสุดลง เมื่อเริ่มต้นขึ้นภายใน มองผ่านภาพลวงตาของการพลัดพราก เวลา พื้นที่ และแรงโน้มถ่วง การโกหก การปรุงแต่ง และการผกผันทั้งหมด ภายในจิตสำนึกเดียว เพื่อที่จะแก้ไข ละลาย และเขียนทับมันทั้งหมด นั่นคือที่ที่พลังที่แท้จริงของคุณอยู่ในตัวคุณ เปลี่ยนการรับรู้ของคุณ ในขณะที่คุณสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นจริงและจริง ผสานเข้ากับตัวตนที่แท้จริง นิรันดร์ที่แท้จริงของคุณ ผู้ทรงเป็นนิรันดร์ ตัวตนอวตารแห่งเพชรที่เสด็จสู่สวรรค์แล้ว ชดใช้ด้วยสิ่งสร้างทั้งหมด ผู้ไม่ตายและไม่เคยเกิด ผู้ซึ่งไร้ซึ่งความกลัว ไร้ขีดจำกัด ไร้ขอบเขต และปราศจากความกลัวลวงตา ด้วยเหตุนี้แมทริกซ์จอมปลอมจึงสลายและสลายไปอย่างสมบูรณ์ ภายในจิตสำนึกของคุณเปลี่ยนแปลง ความเป็นจริงของคุณตลอดไป จากภายในสู่ภายนอก ในที่สุดการตื่นขึ้นจะเกิดขึ้นภายในพริบตา และในพริบตา ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สนามแม่เหล็กปลอมและชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ของการจำลองแมทริกซ์ประดิษฐ์มีการทับซ้อนทั้งหมดท้องฟ้าเทียม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรและเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวเชิงลบ ความทรงจำเท็จ ความเป็นจริงที่ล่มสลายทั้งหมด และเส้นเวลาได้ถูกละลายหมดแล้ว และม่านผืนสุดท้ายก็เกี่ยวกับเพื่อยกขึ้นอย่างเต็มที่ ในขณะที่ดวงดาวกำลังถูกล้างอย่างเต็มที่ เผยสวรรค์บนดิน ขณะที่เราชำระจิตใจ จิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างเต็มที่ ความเป็นจริงของเราก็กลับมาชัดเจนอีกครั้ง พร้อมกับความคิดและความเชื่อ ความคาดหวังที่ฝังลึกที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนความเป็นจริงของเรา จากส่วนลึกภายในจิตสำนึกของเรา เมื่อเราเปลี่ยนวิธีมองสิ่งต่างๆ สิ่งที่เรามองก็เปลี่ยนไป ผลกระทบของผู้สังเกตการควอนตัม จำไว้ว่าคุณมาเพื่อยึดเหนี่ยว ยึดมั่น และเพิ่มความถี่แห่งจิตสำนึกร่วมของเป็นหนึ่ง ค้นหาต่อไปและลึกลงไปข้างใน เพื่อดูว่าอะไรคือความจริง เพื่อช่วยละลายความเป็นจริงของแมทริกซ์จอมปลอม ทั้งหมดจากภายใน คุณคือมหาสมุทรทั้งหมด เปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนความเป็นจริงของเรา คานจุงกล่าวว่าการมองเห็นของคุณจะชัดเจนก็ต่อเมื่อ คุณมองเข้าไปในใจของคุณเอง ใครมองข้างนอก ใครฝัน ใครมองข้างใน ตื่น ข้อความที่ผ่านมาในวันนี้ คือวัฏจักรทั้งหมดที่ถูกละลายแล้ว และเรามีอิสระอย่างเต็มที่ ที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง ที่แท้จริงอันยอดเยี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ปราศจากความกลัวที่จะถูกทอดทิ้ง ถูกปฏิเสธ ถูกเหยียดหยาม ถูกตำหนิ ถูกคาดคะเนหรือหัวเราะเยาะ สำหรับการเป็นและพูดความจริงของเราตลอดเวลา ช่วงเวลาแห่งการรักตัวเองอย่างแท้จริง นั่นคือการปลดปล่อยและอิสรภาพที่แท้จริง นั่นคือการกลับมาจดจำอีกครั้งว่าเราเป็นใคร และใครคือแกนหลักของเรา พระเจ้าผู้ทรงอำนาจและอิสรภาพ ทั้งหมดจุดประกายจากภายใน แล้วฉายออกมาเป็นโฮโลแกรม ขณะที่จิตสำนึกของเราเปลี่ยน และเปลี่ยนแปลงภายในตัวเรา ขณะที่เราระลึกว่า นี่คือการสร้างจากภายใน คือเรากำลังฉายภาพทั้งหมดนี้ เป็น หนึ่งใจ ว่าเรา กำลังเดินอยู่ในความฝัน ซึ่งตอนนี้ เราตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ จากทั้งหมด เป็นหนึ่งเดียว เรามีชูมันเลโซแนนซ์ระดับ2ครั้งก่อนหน้านี้ เช่นกันเป็นการยืนยันว่า Quantum Leap and Jump ที่จิตสำนึกร่วมกำลังดำเนินการอยู่ เรามี M-Class CME ขนาดใหญ่กว่าหลายลำ ที่ออกมาจากดวงอาทิตย์ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ร่วมกับพายุสุริยะ พายุแม่เหล็กโลก เข้าเข้าออกออก และเหตุการณ์ดูดกลืนขั้วแม่เหล็กโลก ที่กำลังดำเนินอยู่ เริ่มต้นเมื่อวันจันทร์ ซึ่งช่วยสนับสนุนกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ กระบวนการตกผลึก และการเปิดใช้งาน DNA หลายมิติ และ Diamond Rainbow Plasma Aurora Light Body ยานพาหนะ คริสตาซาฟิลาเมอร์คาบาของเรา ซึ่งกำลังได้รับการอัปเกรดที่ทรงพลังในตอนนี้ ช่วยให้เราสามารถ เปิดใช้งาน Light Ship Earth และของเราเองอย่างเต็มที่ คืนชีพ ตื่นขึ้นใหม่ เป็นสมาชิกใหม่ และรับของขวัญ และ ความสามารถทั้งหมดของคุณใหม่ อย่างเต็มที่ เพราะนี่คือ การที่คุณเรียกคืน พลังพิเศษทั้งหมดของคุณ เล่นกับพวกเขา และความเป็นจริง หลายมิติของคุณตอนนี้ และสนุกเหมือนดังดวงอาทิตย์เพชรนิรันดร์ ของพระเจ้าที่คุณเป็น ขณะที่ความหนาแน่นที่เหลืออยู่ทั้งหมดจะถูกยกขึ้นอย่างเต็มที่และสลายไป ผ่านพลังอันไร้ขอบเขต ของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง แน่นอน แตะ และปรับ เข้าสู่อาณาจักรแห่งเวทมนต์ และอาณาจักรแห่งสวรรค์ ที่กำลังจุดประกายอย่างเต็มที่ และเป็นสมาชิกใหม่จากภายในตัวคุณ ชดเชยกับการสร้างทั้งหมด สวรรค์บนดินได้รับการจุดไฟเป็นสมาชิกใหม่ และฉายออกมา จากภายใน คริสตัลฮาร์ทศักดิ์สิทธิ์ ที่เปิดอย่างเต็มที่ของเรา ฉันกำลังแบ่งปันเคล็ดลับ การนำทางในการอัปเกรด พลังงานคอสมิก เพื่อปลุกพลังวิเศษของคุณ จดจำสิ่งที่เป็นจริง และจัดแนวของคุณทั้งหมด ด้วยความจริง ด้วยความรัก ด้วยจิตสำนึกที่มาจากพระเจ้า คริสต์มาสของจักรวาลกลับมาอย่างเต็มที่ และจุดประกายสวรรค์ใหม่ของเรา บนแผ่นดินโลก แล้วพบกันใหม่ รักนิรันดร์